นะครับ
ครับเรามาดูกันต่อคุณจะโชว์อะไรนะ
เร้าใจตื่นเต้นนะครับตอนนี้รู้สึกทำการเช็คตัวฮอก่อนนะครับ นี่นะครับเข้าสู่ pirouette flip นะครับในระยะต่ำๆนะครับแล้วสายตานะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่นะครับเข้าสู่ snake นะครับจากด้านขวามาด้านซ้ายนะครับ เป็นการเล่นผสมผสานเข้า pirouette นะครับนี่นะครับเข้าสู่การเล่นในการต่อเนื่องนะครับ
ครับก็เป็น ทุก เป็นจริงแล้วเป็นท่า Big Bend ใส่พร้อมด้วย pirouette ด้วยนะครับต่อมาด้วย backward circle เข้า funnel นะฮะหรือว่าเรียกว่า hurricane นะครับ ต่อด้วย pirouette flip นะครับอาจจะเห็น นะครับ ดูท่า pirouette TikTok นะครับสังเกตว่า rotor head เนี่ยตัวลำจะไม่พลิกกลับด้านนะฮะจะ TikTok แล้วก็หมุนหางอยู่ในแกนนะครับ
นี่คือความยากของท่า นี่นะครับเข้าสู่ pirouette loop นะครับทำ pirouette flip ไปด้วยพร้อมกับทำ loop ไปด้วยนะครับ ปกติเราจะเห็นการทำ loop ก็ค่อนข้างจะยากแล้วนะครับอันนี้ใส่ pirouette flip เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ทำ loop ไปด้วยนะครับ
ผมตั้งในครับตามด้วย pirouette TikTok นะครับ sideways pirouette TikTok นะครับ
ถือว่าเอ้ย